โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seven call V1 กันด้วยเลยนะครับ อันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Minecraft EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ ลงช่วงวันหยุดพอดีนะครับ อันนี้นะครับ เราถึงขุดถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็ต้องขุดไปต่อนะครับ ว่าเหล็กมันจะอยู่แถวๆไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เราขุดมาลึกพอสมควรแล้ว เหล็กแบบหายากมากเลยอะ ถึงมันต้องขุดแนวอื่นวะ แบบซิกแซกอะไรประมาณนี้ไหม งั้นเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆแล้วกันแบบลึกสุดๆเลยอะว่ามันจะเจออะไรไหมนะครับ นะครับ ไม่เจอเหล็กนะครับ ก็แบบ ท้อเลยอ่ะ เพราะว่าคลิปหน้าเราน่าจะไปแบบ หาหมู่บ้าน NPC นะครับ EP หน้าไปตามหาหมู่บ้าน NPC กันนะครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้แบบยิ่งขุดยิ่งมืดนะท่านผู้ชมดู เฮ้ย นั่นเพชรใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผู้ชม เราเจอแล้วครับเพชร แต่ยังไม่เจอเหล็ก ใช่เพชรไหมวะ สีเขียวๆแบบนี้ เพชรแน่เลยว่ะ นะครับท่านผู้ชม สีเขียวๆแบบนี้ เพชรแน่ๆเลย เดี๋ยวขุดตรงลึกๆไปตรงนี้ดิ อย่าบอกว่าเจอเพชรแห่งเดียว เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ บอกแล้วนะครับ ไม่เจอเหล็กก็เจอเพชรนะครับผม ใช่ไหมวะ เพชรแน่ๆนะ แบบเผื่อเกมหลอกกูไม่ใช่แบบไม่ใช่เพชรประมาณนั้น นี่นะครับ เราจะเอาอะไรขุดอ่ะ เอาดับไฟทำไมเนี่ย เราเตรียมโต๊ะคราฟมาอยู่นี่ โต๊ะคราฟอยู่ไหนวะ โต๊ะคราฟเรานะครับ พี่บอกเราลืมโต๊ะคราฟไว้เหรอ โต๊ะคราฟไปอยู่ฝั่งนู้นเหรอครับผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราคราฟใหม่เลยก็ได้ ทำโต๊ะคราฟใหม่เลย นะครับเราเจอแบบ โอเควางตู้ครับ เฮ้ยมีที่ขุดสำรองอยู่ ครับเราขุดเลย ถ้าใช้ที่ขุดนี้มัน จะแตกไหมวะ เอาแตก เราต้องไปหาแบบนี่ให้ได้อะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร ต้องหาที่ขุดต้องหาเหล็กให้ได้อะ เดี๋ยวเอานี่มาก่อน หาอะไรเป็นจุดมาร์กไว้ดีวะ เดี๋ยวทอส เอาทอสไว้นะ เพชรแหล่งเพชรแหล่งเพชรเราขุดหากันต่อ ขุดแยกบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชม มีคนคอมเมนต์นะครับถามผมมา ว่า พี่ครับทำไม ไม่แปลงร่างนะครับ ผมก็ตอบไปว่านะครับว่า ใช้มอดไม่เป็นนะครับ ว่าไม่ใช้นาฬิกานะครับผมก็บอกไปว่าใช้นาฬิกาไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันแบบ ไม่รู้ดิผมหาในของในคลังหมดแล้วมันก็ไม่มีนะ แต่ตอนนี้ ยังไม่เจอเหล็กเลย โอ้ยผู้ชมเหล็กหายากจริง แต่เราเจอเพชรแล้วอะนะครับถ้าไม่มี ขุดกันต่อนะครับ เหล็กอยู่ไหนหมดวะ เอาจริงดิเราจะไม่เจอเหล็กจริงๆดิ โหลึกแล้วนะเนี่ย2 EP แล้วน่ะ หรือมันไม่ใช่เหมืองวะมันเลยไม่เจอเหล็กหรือเปล่า แต่มันก็เจอเพชรนะคุณผู้ชม เจอเพชรแต่ไม่เจอเหล็ก นะครับ นี่แหละครับ คุยกันไปต่อเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมก็ แบบถ้าช่องถึง100 ซับนี่ว่าผมก็อยากจะ stream อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแบบถ่ายคลิปมันแบบ ผมเป็นคนถ่ายคลิปไม่ค่อยยาวนะครับเป็นคนแบบถ่ายคลิปสั้นๆนะครับ เหล็กนะครับ EP นี้จะเจอไหมเนี่ย2 EP แล้วนะ2 EP ไม่เจอนี่แบบทำอย่างอื่นแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้จะมีเหล็กไหมวะ มันเป็นเริ่มเป็นเหมืองแล้ววะ ตัวอะไรวะ ไม่ใช่สเกลิตัน มาจากไหนวะเฮ้ย โหอะไรเนี่ย อะไรวะ อ๋อลาวามปะทุ หรือเปล่าเหล็ก เหล็กเราอยู่ไหน ตรงนี้ไม่เจอเหล็กเหรอ ชม เดี๋ยวปิดทางลาวาก่อน ปิดตรงลาวาแป๊บนึงนะครับ โอเคโอเค ปิดทางลาวาละ แต่ตอนนี้เหล็กอะ เราต้องขึ้นไปหรือเปล่าวะ เด็กอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นเหล็กปะเนี่ยเดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับตัดก่อน โอเคนะครับเหมือนว่าเราจะเจอ แหล่งเหล็กแล้วนะครับท่านผู้ชม ปักทอสตะกี้เพิ่งฆ่าซอมบี้ไป นะครับผมแต่วันนี้เจอเหล็กแล้วว่ะ โอ้เหล็กได้เหล็กมาแล้วเว้ย เหล็กมีน้อยมากเลยอ่ะ ปั๊บ เหล็กแค่นี้เดี๋ยว หมดแล้วเหรอเหล็ก เฮ้ยข้างบนมีอีกนี่หว่า ไปต่อครับข้างบนอีก มันเป็นถ้ำนะครับ โอ้ เฮ้ย อะไรติดอยู่ตรงไหนวะ อะไรวะเนี่ย จะทำ pickaxe ใหม่เลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดไปตอนขุดเหล็กอีกทีนึง โอเคนะครับเรามาถึงแหล่งเหล็กแล้ว เราขุดเลยละกัน นะครับผม โอเค ไอหินหมดแล้วเหรอ ต่อเลยครับ เหล็กหมดแล้วเหรอวะ น่าจะหมดแล้วนะผู้ชมผมว่านะ ไปครับเราลงไปกันดีกว่านะครับเจอเหล็กแล้ว โอเคครับผมเราเดินลงไป แบบระมัดระวังนะครับ เราขึ้นมาจาก ไปครับเรากลับกันดีกว่านะครับเจอเหล็กแล้วนะครับ ไปเลยละกันนะครับเหล็กแค่นี้ ก็เพียงพอแล้วนะครับ จุดเพชรไว้นี่ก่อน เดี๋ยวขอขึ้นไป เฮ้ย เราทำเตาเผาตรงนี้เลยก็ได้นี่หว่า โคยังเหลืออยู่ด้วย นะครับ ทำเตาเผาเลย โอเค เตาเผา1เตานะครับ ตั้งเอาเหล็กมา ใส่ชาโคลงไปนะครับ ตัดเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เผื่อแบบคลิปหน้ามีอะไรนะครับ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ถ้าอีกสักประมาณเกินหลักร้อยเรามาทำ EP 4 กันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ